ที่ให้กำลังใจก่อนสอบคัดห้องแล้วสอบได้ห้องสามจากสิบแปดห้องโอ้โห มีสิบแปดห้องเลยเหรอเดี๋ยวนี้ สมัยก่อนปอยเรียนมีมากสุดก็แปดห้องนะห้องหนึ่งหรือห้องแปดอันนี้มีสิบแปดห้องเลยเหรอแสดงว่าชั้นหนึ่งน่าจะมีนักเรียนเยอะมากเลยนะ ใช่ฮะอยู่กับหนูก่อน แจ้งเตือนเด้งคือทิ้งทุกงานที่ทำโอ้โหขอบคุณนะครับพี่มีไลลักษณ์ พี่ปอยลืมหนูหรือยังช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าไลน์พี่ปอยเลยจำได้ครับจำได้ น้องปอยรับปริญญาปีไหนคะปอยไม่รู้ว่ารับปีไหนอะแต่ว่าตอนนี้ปอยเหลือแค่สองตัวแล้วก็คือลงเทอมหน้าแล้วก็จบแต่คือปอยไม่รู้ว่า <gasps> ขอบคุณนะครับสำหรับยาดมห้าสิบ ห้าสิบแท่งนะครับก็สำเร็จไปที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆนะครับคือปอยไม่รู้ว่าจะได้รับปริญญาตอนไหนแต่คือรู้แค่ว่าเทอมหน้าเนี่ยก็คือจะลงสองตัวให้มันจบไปเลยแต่ไม่รู้ว่าจะได้รับตอนไหนนะ Can I marry you <laughs> ทุกคนช่วยด้วยโดนขอแต่งงาน ทุกคนช่วยด้วย เอ่อ I I I so I eat I am twenty-four year old. I I think I think very very shy very children. I ยังเด็กอยู่ I ยังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย I think I I marry ตอน thirty up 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 โอเค you understand I เขาเข้าใจปอยเชื่อป่ะดิทุกคนอันนี้คือแบบปอยแกล้งพูดไม่เป็นอย่างนั้นแหละแต่จริงๆอะพูดได้หมดอะปลอหมดอะปอยอะ แกล้งแกล้งแกล้งน้องวินนี่ ทุกคนว่าน้องวินนี่เข้าใจปะ เข้าใจในที่ที่เราพูดปะ ขอสามห้าน่ารักน่ารักค่ะได้ค่ะพี่โดเรมอนสบายดีไหมสบายดีจ้ะ เซอร์ไพรส์มากพี่ปอยชอบเพลงเดียวกันหนู พี่ปอยชื่ออะไรคะชื่อน้องเฟิร์นค่ะ รับปริญญาเมื่อไหร่บอกเลยนะได้ครับ โอ้ยปอยเรียนจบพร้อมหมอวันนี้ <laughs> บ้าหมอเขาเรียนจบหกปีปอยห้าปีนะปอยยังแบบ ยังเร็วอยู่นะห้าปี เร็วเหรอวะเร็วยังไงวะ พี่ปอยหนูอยากพี่ต่อนะแบตจะหมดจริงๆอ๋อไม่เป็นไรน้องปั่นเพื่อพ่อยกล้อเพื่อแม่ <laughs> ชื่อหนูนี่คือแบบพี่ชอบจริงนะหนู เอ็นดูเจ้าปอย What sorry I cannot understand ทำไม Why Why you don't understand I speak English very understand เลยนะ I say I say I love you yes total total I say I love you นี่ลูกรักครูภาษาจีน อ่าแสดงว่าหนูพูดเก่งอะดินี่ฮาวนี่ฮาว พี่ปอยพูดอิงก็น่าเอ็นดูมากค่ะเดี๋ยวจะใช้คำว่าน่าเอ็นดูเลยครับใช้คำว่าไม่ได้เรื่องเลยค่ะ แม่อุ้ยบอกไม่เข้าใจงานแล้วเป็นยาพี่ปอยจะไปหานะขอบคุณนะน้องพิชยา โอ้ยปอยลูกรักแม่แค่นั้นแหละจบ ปอยสู้ชีวิตมากทานข้าวครับปอยเรียบร้อยแล้วครับปอยพร้อมเตรียมตัวพร้อมหมดแล้วครับวันนี้ ปกติเนี่ยรู้สึกว่าแบบว่าจะแบบทำอะไรแบบวางวางแผนผิดไปหมดเลยอะแบบว่า ไลฟ์เสร็จค่อยไปกินข้าวอะไรเงี้ยคือปอยแค่รู้สึกว่าแบบควรกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปไลฟ์ นะแต่ตอนนี้ก็คือปรับเปลี่ยนเวลาหมดแล้ว และพยายามจะตื่นเช้านะปอยรู้สึกว่าแบบปอยจะอยากจะตื่นเช้าให้แบบ อยากตื่นมาวิ่งอะแต่มันทำไม่ค่อยได้ หืม พี่ปอยคะหนูจะโซยหน้าพี่ปอยแล้วนะคะมาดิคะหนูมาดิคะมาโซยหน้าพี่เลยค่ะผมอยากโซยหน้าคุณ มาโซยมามาโซยมาหน้าพี่มาโซยเลย ขอโซยแบบแรงๆเลยนะหนู พี่ปอยสอนพูดอิงนะคะได้ค่ะแต่ว่าค่าค่าเรียนพี่แพงนะเพราะว่าพี่อะจบมาจากแบบ ออกฟอร์ดอะไรเงี้ยนะหนู หนูต้องจ่ายค่าเรียนให้พี่นะเข้าใจไหม ไลฟ์สามชั่วโมงแล้ววันนี้ทดเวลาแม่มาเจ็บโบ แม่ สามชั่วโมงไม่ไหวนะแม่นะแต่อีกแป๊บนึงก็ไปแล้วเนี่ย พี่ปอยครับจ๋า เราดูซิกแพคอยู่นะขอบคุณนะคะแม่อุ้ย อุ้ยแต่ว่ายิมยิมที่ปอยไปสมัครล่าสุดอะคือแบบ มันเป็น feel ยิมแบบว่า ยิมครอบครัวทุกคนคือแบบว่าเป็นเป็นตึกแถวสองห้องแล้วเขาทำเป็นแบบยิมเอาของฟิตเนสเข้ามาทั้งหมดมีสามชั้นอะไรเงี้ยแล้วคือเข้าไปตอนแรกคือแบบทุกคนคือแบบเป็นกันเอง friendly มากคือแบบ friendly จริงๆอะแล้วก็หวัดดีทุกคนเลย ก็ทักทายทุกคนคือแบบทุกคนเป็นกันเองมากจริงอะไม่เหมือนกับแบบ ฟิตเนสที่เคยไปที่แบบเป็นสาขาใหญ่ๆนะฟิตเนสเฟิร์สเจ็ตอะไรเงี้ยคือแบบจะอีก feel นึงจะไม่ค่อยคุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือแบบคุยกันทุกคนเลยทุกคนทุกคนแบบ friendly มากเลยแนะนำช่วยกันเล่นช่วยกันสอนอะไรเงี้ยคือแบบรู้สึกว่าเป็นฟิตเนสที่ feel ครอบครัวมากเลยเนี่ย เสื้อเห็ดสวัสดีพี่ฟองด้วยนะครับบับเบิ้ลฟองพี่ฟองน้องปอยเสื้อน่ารักขอบคุณนะครับอันนี้มีพี่พี่พี่คนหนึ่งเลยครับที่ซื้อให้พี่แอดมินซื้อให้ปอยตัวนี้ น่ารักไหม <laughs> ยิมส่งฟุตซับด้วยป่ะแม่ไม่เป็นไรครับแม่ไว้รอมีผลงานใหม่แม่ค่อยส่งมาดีกว่าโอเคปะไว้รอแบบมีซีรีส์ใหม่อะไรเงี้ย ไว้มีซีรีส์ใหม่ ไว้มีซีรีส์ใหม่พูดคำนี้แล้วก็เจ็บจัง <laughs> อยากมีซีรีส์ใหม่แล้วจัง พี่ปอยเข้ายิมเผื่อหนูด้วยนะเดี๋ยวหนูนอนกินเค้กเป็นกำลังใจให้ค่ะ <laughs> โอเคได้ หนูกินเค้กเผื่อพี่พี่เล่นฟิตเนสเผื่อหนูโอเคปะ จะส่งของกินไปถึงยิมไปหรอจะคอยแม่ น่าจะมีซีรีส์ปีละเรื่องนะก็อยากเหมือนกันนะครับอยากเหมือนกัน โอ้พี่ตุ๊กตาขอบคุณมากๆนะครับปอย say he was so young he could not get married right now therefore there อะไรนะ therefore unable to marry. Yes, I want to say this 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 it เนี่ย I want to say yes. เป็นไงอังกฤษเป๊ะว่ะ ตอนนี้ดูช็อปจนจำบทได้แล้วโหเอ็นดู ไม่มีซีรีส์ใหม่แต่ก็มีหนังใหม่รอดูหนัง ขอบคุณนะแม่แก้ม รอดูหนังน้องปอยนะขอบคุณนะครับทุกคน หนังนี่ก็แบบ แบบเป็นสิ่งที่ปอยรู้สึกว่าแบบเปิดประสบการณ์ปอยใหม่มากเลยคือแค่แบบรู้สึกว่าทั้งการถ่ายทำการการแสดงอ่ะมันจะแบบมีความต่างจากซีรีส์เยอะพอสมควรเลยอ่ะเยอะกว่าพอสมควรเลยอ่ะ นั่นแหละ แต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะสำหรับปอยอ่ะรู้สึกว่าดีใจจริงๆที่ได้เล่นหนังเรื่องเนี้ยแล้วก็รู้สึกขอบคุณผู้ใหญ่ที่เขาให้เราเล่นหนังเรื่องนี้ <coughs> พูดภาษาจีนให้ฟังหน่อยค่ะ我可以说中文一点点但是我我可以说跟你啊โอเคปะ ล่าสุดเจอพิมพ์ซับอิงตามปอยพูดในไลฟ์อะละสู้ชีวิตสุด <laughs> เดี๋ยวจะพาแม่ไปดูหนังพี่ปอยด้วยขอบคุณนะครับทุกคนเดี๋ยวปอยก็จะพาแม่กับตายายปอยไปดูเหมือนกันนะหนังนะถ้าเข้าโรงจริงอะอยากจะพาไปทั้งครอบครัวเลยจริงๆฟองก็จะมีหนังแล้วนะตอนนี้มีหนัง <laughs> พี่ฟอง ไม่ได้ คิดถึงเดือนหนาวจังเลยค่ะขอบคุณนะครับ เดี๋ยวหนูชวนคุณพ่อไปดูหนังพี่ปอยด้วยค่ะโอ้ไม่เอ็นดูกันนะขอบคุณนะ พี่ปอยหนูไปก่อนนะโอเคครับน้องหงไว้เจอกันนะ ยิ้มหวานจังน้องปอยขอบคุณนะครับทุกคนครับเดี๋ยวอีกสักสิบสิบกว่านาทีเดี๋ยวปอยก็ลงอะนะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอะอีกแป๊บหนึ่งอะปอยก็ลงแล้ว รักพี่ปอยที่สุดขอบคุณนะน้องโซยหน้า หนูพี่จะเรียกพี่จะเรียกหนูว่าน้องโซยหน้านะเคลียร์ปะ แม่แก้มบอกว่าทอดเผื่อพี่ด้วย ยังไม่ได้ลงเลยทวงกลางไลฟ์เลยอ่ะ รักพี่ปอยที่สุดขอบคุณนะ พี่ออนไลน์อยู่เหมือนกันค่ะ อ๋อ พี่แก้ม สวัสดีพี่รัตนาด้วยนะครับศูนย์หนึ่งสองสองสวัสดีครับ พรุ่งนี้มาไลฟ์ป่ะมาไลฟ์ครับพรุ่งนี้ปอก็มาไลฟ์ทุกคนเดี๋ยวช่วงนี้ปอจะกลับมาไลฟ์บ่อยนะเพราะว่าไม่มีงานแล้วช่วงนี้พูดตรงๆเลยนะก็คือว่าว่างแล้ว <laughs> ก็คือไม่ค่อยมีงานแล้วช่วงนี้ก็จะกลับมาไลฟ์ ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะมาไลฟ์แบบ ช่วงนี้นะช่วงอาทิตย์นี้จะกลับมาไลฟ์ให้มันถี่ขึ้นเพราะว่าช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่าเราห่างหายจากการไลฟ์ไปนานพอสมควรเลย นั่นแหละ พี่ปอยจะไลฟ์อีกทีวันไหนครับไม่แน่ก็วันพรุ่งนี้แหละค่ะพรุ่งนี้พี่อาจจะมาไลฟ์ เจ้าปอยไม่ขายหรอขายขำอย่างเดียว <laughs> เฮ้ยปอยไม่เคยขายขำเลยทุกคนอยากจะบอกว่าปอยขายหล่อนะพยายามขายหล่อนะ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ อาจจะ ขายหล่อไงมันก็ไม่หล่อละทีทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวพาเด็กๆไปดูหนังปอยเหมือนกันขอบคุณนะแม่แม่อุ้ย น้องโซยหน้าน้องโซยมาปอย เออฉีอูเหนียนว่า可以อะไรอ่ะ可以可以ตังห่าวใช่ปะ可以可以อะไรอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะ可以ตังห่าวเหอมา ไอตัวตัวหลัง可以อ่านว่าอะไรอ่ะหนู เออฉืออู อีฉืออูอ่ะ ว่า可以อะไรอ่ะตังวะใช่ตัวเดียวกับตังหลานปะ อ่านไม่ออกอ่ะ <coughs> มาบ่อยๆคิดถึงได้ครับพี่วันคนเดิมสวัสดีพี่วันด้วยนะครับพี่วัน จะตื่นทันไหมนะ <coughs> ปอยไลฟ์ TikTok in just ten minutes โอ้เดี๋ยวนี้เรามีเรามีการเป็นล่ามเลยนะครับขอบคุณพี่ตุ๊กตาด้วยนะที่ช่วยปอยขอบคุณจริงๆนะ แพ้พี่ปอยพูดค้าเขินนะเขินยังไงเนี่ยฮะ ขายหล่อแล้วสวย พระเจ้าให้ความหล่อมาแต่ไม่แนะนำวิธีให้ปอยใช้จริงเออทำไมถึงไม่แนะนำวะทุกคนงงเหมือนกัน พี่ปอยขายหล่อแต่หนูมองพี่ปอยฟิลเตอร์น่ารักตลอดเลยค่ะเอาพี่เป็นฟิลเตอร์เหรอทุกวันนี้คือพี่เป็นฟิลเตอร์เหรอเนี่ยฮะ ขายหล่อไม่รุ่งขายขำดีกว่าจริงถ้าขายหล่อไม่รุ่งก็ขายขำก็ได้ทุกคนไม่ต้องซีเรียส ขอ how to จีบคนที่ชอบยังไงให้ติดหน่อยค่ะ <coughs> พี่เคยฟังอันนี้ พี่เคยฟังพุทโธพุทโธอยู่อาทิตย์หนึ่ง มีคนมีมีสายหนึ่งเขาโทรมาแล้วเขาบอกว่าเขาลองใช้วิธีทฤษฎีจีบยี่สิบเอ็ดวัน เคยได้ยินไหมทฤษฎีนี้ทฤษฎีจีบยี่สิบเอ็ดวันทุกคน คือเขาบอกว่าเขาจะทำทำกับคนที่ชอบเนี่ยก็คือทักไปหาเขายี่สิบเอ็ดวันแล้วถ้าภายในยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยถ้าเขาไม่ได้มีการตอบรับที่รู้สึกว่าชอบเราอ่ะเราก็จะต้องถอยห่างจากเขาไม่รู้มันจริงหรือเปล่านะแต่เขาบอกว่าภายในยี่สิบเอ็ดวันเนี้ยคนที่เราหยอดทุกวันอ่ะ เขาจะหันกลับมาสนใจเรา มั้งนะอันนี้ไม่เคยทำนะแต่ว่าไปฟังจากรายการพุทโธพุทโธมา ที่เขามีคนโทรมาถามถามแบบดีเจอะไรเงี้ยทฤษฎีจีบยี่สิบเอ็ดวันมีใครเคยได้ยินบ้างไหม ปอยบอกหลังยังอ๋อลืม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 ทุกคนครับตะกี้ขอบคุณมากๆจริงนะครับที่ส่งยาดมมาให้ครบห้าสิบอันนะครับปอยก็อยากจะบอกทุกคนว่า ปอยรักทุกคนมากๆนะขอบคุณจริงๆนะที่ส่งมาให้ก็ขอบคุณนะ โอ้ เขินเว้ย คิดถึงซีดีจัง I will wait you until you get old married โว้ you wait me เหรอฮะถึง เอ่อ ถ้า อืม อืม โอ้ยากเว้ย พี่ปอยวันก่อนเพื่อนหนูเศร้าหนูเปิดคลิปพี่ปอยให้เพื่อนดูเพื่อนหายเศร้าเลยจริงเหรอ คลิปมาไหนอะอยากจะรู้เลยอะ เดี๋ยวไปใช้ก็ปอยดีกว่านี่ทักปอยมาสามปีแล้วไม่ตอบ ไม่ใช่แม่ งั้นไหนหยอกที่ปอยยี่สิบเอ็ดวัน ยี่สิบเอ็ดวันใช้ได้กับคนสวยค่ะมีใครได้ยินบ้างไหมทฤษฎีจีบยี่สิบเอ็ดวัน ต้องมีคนเคยได้ยินดิ ใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดวันเคยลองแล้วไม่รอด <laughs> นี่ไงมีคนลองแล้วเนี่ยพี่ฟองเนี่ย ยี่สิบเอ็ดวันไม่รอดงั้นถ้ายี่สิบเอ็ดวันไม่รอดเราลองเพิ่มเป็นสองเดือนไหมทุกคน หลังจากนี้เพราะว่าเขาคนที่เราจีบน่าจะรำคาญเราละ <laughs> คือปอยรู้สึกว่าแค่ยี่สิบเอ็ดวันนะถ้าเราแบบทักเขาไปเยอะๆนะแล้วถ้าเขาแบบว่า ภายในสิบวันนะถ้าเขามี reaction ที่แบบว่าอยากจะคุยกับเราสนใจกับเราอะ เพราะว่าแค่สิบวันอะมันก็น่าจะรู้ผลแล้วนะแต่ถ้าเป็นยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยคือถ้าเราทักไปเรื่อยอะแล้วถ้าแบบว่าหลังจากสิบวันเนี่ย คือเขาเริ่มรู้สึกแบบว่า พูดตรงๆก็คือแบบเริ่มรู้สึกแบบว่าไม่ได้อยากจะคุยกับเราหรือแบบไม่ได้อยากจะจริงจังกับเราเนี่ย อาจจะเกิดทำให้เกิดความรำคาญได้นะในความรู้สึกปอยนะ อาจจะปะอาจจะไหมเพราะว่ายี่สิบเอ็ดวันมันนานอยู่นะทุกคนคือแปลว่าแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็น่าจะพอรู้ได้นะเพราะน่าจะแบบเดาได้แล้วว่าเขาสนใจเราไหมอะไรเงี้ยใช่ไหม Hi from Malaysia Hello จุงจุงกุ๊ก Hello Hello Malaysia ถ้าเล่นกับพี่ปอยจะได้ผลนะคะนี่พี่ไม่รู้ค่ะพี่ตอบไม่ได้ค่ะ เคยแต่ไม่ทุกคนนะ น่ารักจุงจีบปอยมาพันสี่ร้อยหกสิบวันแล้วเอามายี่สิบเอ็ดวันก่อน จริงเหรอพันสี่ร้อยหกสิบวันแล้วพี่พี่ตุ๊กตา <coughs> พี่ฟองเราอะสามปีไม่รอด อู้มันเหมือนเด้ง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  จีบเพื่อนยี่สิบเอ็ดวันเหมือนจีบยี่สิบเอ็ดปี Yes I will wait oh thank you um you but you go up you go up เนี่ย you ก็ you ก็อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะ my my heart you เนี่ยอาจจะแบบ แบบ change change เปลี่ยนแบบไปชอบคนอื่นอะไรเงี้ย you understand me ไหม เข้าใจไหมยูนั่นแหละยูอาจจะแบบเปลี่ยนใจก็ได้อะไรเงี้ย ยี่สิบเอ็ดวันจะไปรอดอะไรใส่รองเท้าเดินเขียนชื่อบนยางลบกินกระดาษเขียนชื่อไม่รอดสักอย่าง อันนี้เราน่าจะเจอเซียนแล้วทุกคนพี่ฟองนั่นเองนะครับทุกคน โอ้โหทำทุกอย่าง เร็วปอยพูดเดี๋ยวทีมตาม ยี่สิบเอ็ดใช้ได้ผลกับปอยใช้ไม่ได้ผลกับปอยนี่เรื่องจริง น้องปอยเป็นความสดใสของพี่เลยบนดูแต่คลิปเก่าขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆนะ เคยครับก็วันแรกเขาไม่ตอบแชทแล้วค่ะอ่ะอันนั้นแหละก็เราก็ก็เราก็ต้องทำใจละถ้าวันแรกเขาไม่ตอบแชทเนี่ยเราก็ต้องถอยห่างออกมาแล้วก็ไปมองหาคนใหม่นะ ยังอยู่เหรอเนี่ยอยู่ครับเดี๋ยวอีกห้าทีเดี๋ยวปอก็ลงแล้วสักทุ่มยี่สิบเดี๋ยวลงแล้ว มาทันด้งอ่ะพี่แป้งถึงถึงกลับบ้านแล้วใช่ไหมพี่แป้งตอนแรกเห็นพี่แป้งว่ากำลังกลับกลับบ้านปะเหมือนเพิ่งเลิกงานปะ อยากจีบแต่ไม่กล้าเขาฮอตเกินไม่ต้องกลัวหนูหนูแค่ลองทักไปก่อนก็ได้ถ้าเขาไม่ตอบอะพี่ว่าก็ก็ก็ต้องทำใจแหละก็ต้องถอยห่างมาแต่พี่แค่ว่าลองทักไปก่อนดีกว่านะ ลองไปไลค์ดิลองไปไลค์แบบว่าไลค์ไลค์แบบไลค์เยอะๆอะไลค์สักแบบสามสี่รูปอะไรเงี้ย แต่พี่ก็เคยทำนะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรกลับมานะ <laughs> สมัยก่อนเนี่ยคือปอย ก่อนจะเล่นซีรีส์นะปอยก็ไปนั่งกดไลค์นู่นนี่นั่นรัวๆเลยนะแต่ก็ไม่ไม่มีผลตอบรับกลับมาเลยนะ ปอยเคยใช้ยี่สิบเอ็ดวันกับใครหรือยังไม่เคยเลยครับ ไม่เคยใช้กับใครเลยอ่ะ พี่เคยแอบชอบรุ่นพี่มาตั้งหกปีสุดท้ายอกหักเฮ้ยนี่มันพี่โชนหรือเปล่าเนี่ยฮะ แอบชอบรุ่นพี่น้องน้ำกับพี่โชนมาเนี่ย ถ้าทำทุกอย่างแล้วไม่ได้เหลือทำใจแล้วค่ะจริงค่ะ ยี่สิบเอ็ดวันไม่น่ารอดพี่ปอยแก๊งปอยเสดิร์ดโตขึ้นทุกวันแล้วจริง เมื่อเมื่อตอนแรกที่ที่มาขึ้นไลฟ์อะคนดูตั้งร้อยยี่สิบเลยนะพอเห็นอยู่นะคือแบบคนดูเริ่มมาแบบ เริ่มมาดูเยอะขึ้นเรื่อยๆนะจากตอนแรกสมัยก่อนที่มาแรกแรกก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบประมาณเนี้ย บายบายค่ะพี่ภูทิโนก กินยาก่อนนะโอเคค่ะพี่บายบายครับเจ้าปอยมาปุ๊บลงปั๊บ ไป <laughs> พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ครับพี่แอม ไฮ แต่หนูต้องเป็นติวเตอร์ให้คนที่ชอบอ่ะพี่ปอย <laughs> หนูหนูเป็นติวเตอร์หนูเลือกหนูเลือกคนเรียนได้หรอฮะ แรงมาก <laughs> พี่ปอยขึ้นมาจะชั่วเป็นชั่วโมงกว่าแล้วไปขอโทษเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันนะพี่แอม แอมมาเก้าห้า วินี่ thank you you may love Anna before him thank you <clears throat> พี่ไลฟ์ปอยทุกรูปเลย <laughs> พี่ฟองปอยเชื่อปอยเชื่อ ถ้าลองจีบก็มีโอกาสห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ <coughs> โดนสาวเขารุมตบพอดีเอ้าเรากลัวทำไมล่ะ เราไม่ต้องกลัวเราไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าใครมาตบเราเราแจ้งความค่ะ โอ้ขอบคุณนะครับสำหรับมงกุฎนะครับพี่จูนนะ นะน้องเฟิร์นถ้าเราโดนทำร้ายเราต้องแจ้งความนะโอเคไหม ปอยเพื่อนพูดเหมือนเข้าตัวเองอะกดไลค์เอยแชทเอยปะโท <laughs> เดี๋ยวพี่จะไปลองกดไลค์หมากปรินดูนะเพื่อนเอ้าจริงพี่ฟองพี่ฟองต้องลองแล้วแหละยี่สิบเอ็ดวันถ้าถ้าพี่หมากปรินเนี่ยเขามากดไลค์รูปพี่ฟองคืนเนี่ยแสดงว่าพี่หมากเขามีใจแล้วล่ะ แต่พี่หมากเขามีแฟนแล้ววะ พี่หมากปรินเขามีแฟนแล้ววะ เดี๋ยวเราจะ <coughs> เดี๋ยวนี้คนดูร้อยบวกแล้วจริงตอนแรกเห็นคนดูร้อยยี่สิบอะตกใจอยู่นะ คนคิดจะจีบพี่คนนึงแต่เขาบอกว่าเขาคุยเยอะเราก็เลยถอยห่างค่ะ คนคุยเยอะนี่เราไม่สามารถทำอะไรได้เนาะ สวัสดีพี่นิชเองนะพี่นิชเอง bye bye นะพรุ่งนี้หนูมาใหม่นะคะ bye bye ครับน้องซันชาย bye bye ครับ อย่าลืมสามท่านะพี่ปอยโอเคครับมาทุกคนเดี๋ยวปอยจะสามท่าแล้วก็เดี๋ยวปอยจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวก็ ก็ก็ไปเล่นฟิตเนสถ้าใครที่ยังแบบยังว่างๆหรือว่ายังแบบไม่มีอะไรทำก็สามารถไปดูไลฟ์ทางพี่อินพี่เชนได้นะครับที่ตอนนี้ปอยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่อินกับพี่เชนเขาไลฟ์อยู่หรือเปล่าแต่ปอยว่าพี่อินน่ะน่าจะไลฟ์อยู่นะก็ถ้าใครที่ว่างๆเนี่ยก็สามารถไปดูไลฟ์พี่อินต่อได้เลยนะครับเป็น feel ดีเจนะ feel ดีเจแบบ ดีเจจริงๆอ่ะทุกคน feel แบบดีเจเลยอ่ะดูเพลินจริงๆ <coughs> ปอยนี่แหละหนึ่งคนคุยเยอะเอ้าปอยนะคนคุยเยอะปอยแทบไม่ได้คุยกับใครนะทุกคนเอาจริงวะ คุยแต่กับเพื่อนปอยนี่แหละ ปอยพูดไปเรื่อยก็น่ารักดีนะ <laughs> โอ้ยสวัสดีครับพี่ตีสี่แล้วแม่นอนเถอะพี่มาช้าวันนี้พี่ตีสี่พี่มาช้าจะไปแล้วเหรอพรุ่งนี้เองใช่ปอยจะไปแล้วพี่มาช้าวันนี้ปอยขึ้นเร็วครับพี่ มาดูใหม่ครับไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วน้องเน <coughs> เล่นฟิตเนสเสร็จแล้วมาไลฟ์ใหม่ได้นะ <laughs> ขอไม่รับปากแล้วกันแม่เพราะว่าเล่นทุกครั้งที่เล่นเสร็จคือกลับมาแล้วก็ตุยจริงๆนะตุยแบบ ตุยเย่ไปเลยอะ ตุยเย่มารุโกะไปเลยพรุ่งนี้มากี่โมงคะน่าจะมาประมาณเวลาห้าหกโมงมาเนี่ยแหละทุกคนเวลาประมาณนี้ขอเปลี่ยนเวลาแล้วกันนะครับตอนแรกเนี่ยปอยจะกะจะไลฟ์ประมาณสามสี่ทุ่มใช่ไหมแต่ตอนนี้ปอยขอเลื่อนขยับเวลามาเป็นห้าหกโมงแล้วกันนะเพราะว่าตอนดึกเนี่ยปอยก็อาจจะไปหาอะไรทำทำนู่นทำนี่แล้วกันนะครับทุกคน มาแล้วหนูหนูมาช้าไปพี่จะลงแล้ว พี่ปอยไม่ไลฟ์ใน ไอ จี บ้างหรอคะเดี๋ยวไลฟ์ครับคือปอยกลัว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 อย่างหนึ่งแบบว่าใน ไอ จี กลัวคนจะดูน้อย เพราะไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้วอะ และทุกวันนี้เนี่ยคือแบบใน ไอ จี ปอยก็ engagement ก็ตกพอสมควรเลยอะ อืม ก็เลยคิดว่ามาไลฟ์ TikTok เนี่ยอาจจะดีกว่าสนุกกว่า แล้วมันทำอะไรได้เยอะกว่าใน ไอ จี ไง เฮ้ยเราสามารถพูด ไอ จี ได้ป่ะคือมีคนเคยบอกไปว่าห้ามพูดตอนไลฟ์ห้ามพูดแอปอื่นไหนเราลองดิ Instagram Facebook ท้าทายอะท้าทายนะ Facebook เรามาลุ้นกันนะทุกคนว่าเราจะเด้งไหม เราจะเด้งไหม Instagram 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 ได้ยินไหม สักพักโดนเด้งแน่นอนอ่ะเอาจริง เฮ้ยแต่แต่ไม่รู้นะปอยไม่รู้ว่าเขามีข้อห้ามอะไรบ้างแต่ครั้งแรกที่ปอยไลฟ์ปอยจำได้ว่าปอยตั้งไฟโรเซ่แล้วเหมือนไฟมันอย่าแยงตาเกินไปอ่ะเขาน่าจะแบบมาแบนเพราะตรงนั้นแหละ แต่แต่มีมีพี่คนหนึ่งบอกว่าห้ามพูดชื่อแอปอื่นแต่ก็ยังไม่โดนนะอันเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยปอยว่าน่าจะพูดได้แหละเนาะ ยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่บินยังไม่บินยังยังยัง มันแล้วแต่ เอ ไอ ของตอตออ๋อ เฮ้ยทุกคนเราลองเราลองมาหาหาข้อห้ามของ TikTok ดูไหมแล้วลองมาทำดูไหม สักพักโดนแบน ไม่มีสิทธิ์ไลฟ์ ยังไม่ทันล่ำลาเลยอย่านะ โอเคทุกคนเดี๋ยวปอยจะไปแล้วนะทุกคนก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูปอยนะครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างนะครับขอบคุณที่มาส่งของขวัญให้ปอยขอบคุณที่มากดทั้งหัวใจให้ปอยแล้วก็ขอบคุณที่มาพิมพ์คอมเมนต์คุยกันอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันวันพรุ่งนี้แล้วก็วันต่อๆไปนะครับเขาก็ ถ้าใครเหงาๆเบื่อๆว่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปชวนเพื่อนๆน้องๆพี่ๆพ่อแม่มานั่งดูไลฟ์พูดคุยกันได้นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวสามท่าก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับมาหนึ่งสองสาม ท่าอะไรดีวะสามท่ายากมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้สามท่าคือยากมากจริงนะ เอ่อสามท่าหรอแป๊บนึงนะคิดก่อนนะ เอาท่าแมว ท่าน้ำนนได้ แม่น้ำแม่น้ำท่าน้ำนน มันจะเป็นคลื่นแม่น้ำตีลังกาลูกเชื่อแม่ โอ้ โอ้ยเหนื่อยเว้ย ยืนไม่ได้ยืนไม่ได้ห้ามยืน ยืน ยืนมันสั้นไปทุกคน ห้าหูแมวหน่อย ไปแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้ขอบคุณอีกรอบนึงนะครับ ที่เข้ามาดูกันนะครับบ๊ายบายนะ ไว้เจอกัน ไม่แน่คืนนี้อาจจะมา แต่ว่าแน่ๆเลยนะก็คือพรุ่งนี้แล้วกันนะบ๊ายบายครับ ทำอะไรอะเปิดมาเจอแบบนี้กลัวนะ <laughs> โพท่าโพท่าโพท่าบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีนะครับพี่มิ้นไว้เจอกันนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายจ้ะ